สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลล์เอี่ยวนะครับ ที่ปรึกษาการขาย ของ ISUZU ปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์นะครับ วันนี้เราก็จะพา ลูกค้านะครับ มาแนะนำรถ รุ่น CAB4 นะครับ ที่จอดอยู่ด้านหลังเรานี่นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำกัน 2 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น CAB4 1.9 S นะครับ แล้วก็ CAB4 1.9 LDA นะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า แต่ละเกรดนั้นนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวเกรด S ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น CAB4 1.9 S นะครับ ราคา 686,000 บาทนะครับ สีขาวนะครับ รุ่นนี้ผลิตมา 2 สีนะครับ ก็จะมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าของตัวเกรด S นะครับ ซึ่งเป็นเกรดเริ่มต้นของ CAB4 นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบหลอดนะครับ ก็คือเรียก multi-reflector นะครับ แล้วก็มีไฟ เลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แล้วก็ไม่มีไฟ daylight มาให้นะครับ ส่วนกระจังหน้าจะเป็นสีเทา ครับ โลโก้ก็เป็นโครเมียมนะฮะเป็นโครเมียม นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ติดอยู่ที่แก้มนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงกระจกเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่มีไฟตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้แทน ส่วนโลโก้ของรุ่น CAB4 นะครับ ตัว S เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ติดอยู่ตรงด้านใต้กระจกมองข้างนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นขอบ 18 ก็คือตัวนี้เรา เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ซึ่งล้อเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นล้อกระทะขอบ 15 ครับล้อกระทะเหล็กขอบ 15 ตัวนี้ลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนแม็ก เพื่อรถให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าเป็นขอบ 18 นะครับ แม็กรุ่นนี้จะเป็น 5 รูนะครับ เราต้องต่ออะแดปเตอร์5 6 ออก 5 นะฮะ อันนี้เราก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ มาดูส่วนของท้ายครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบหลอดนะครับหลอดไส้ ช่องบนก็จะเป็นไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับ ฝาท้ายกระโปรง มือเปิดก็จะเป็นสีดำนะครับตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ DDI แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันครับ ตัว S นะครับจะไม่มีกันชนท้ายให้นะครับก็จะมาแบบนี้เลยเปลือยๆเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นกุญแจก่อนเนาะ กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับไม่มีรีโมทก็คือแบบไขเปิดประตูนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็คือเรา สั่งทำรีโมทให้ลูกค้าด้วยนะครับ ภายในก็จะเห็นว่าเป็นสีดำเนาะ เริ่มที่เบาะก่อนเบาะเนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับวัสดุเป็นผ้า แล้วก็คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วน เครื่องเล่นวิทยุเนี่ยจะเป็น1ดินเนาะเป็น1ดินนะครับใส่แผ่น MP3 มีช่องเสียบ USB ให้นะครับ แล้วก็ ต่อ ช่องเสียบ AUX เสียบแจ็คเนี่ยนะครับต่อโทรศัพท์ได้นะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบ3ปุ่มนะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวไฟ 12 โวลต์นี่เอาไว้ต่อเสียบกล้องได้นะครับ ต่อมาเป็นพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางปรับสูงต่ำแล้วก็เข้าออกนะครับ4ทิศทางได้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับแผงข้างประตูนะครับก็จะมีปุ่ม ปรับกระจกมองข้างนะครับซ้ายขวาครับหมุนทางขวาแล้วก็โยกหามุมนะครับ เป็นปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับเก็บก็คือพับมือ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มล็อกประตูล็อกกระจกนะครับแล้วก็ปุ่ม เลื่อนขึ้นเลื่อนลงกระจกฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นลงออโต้นะครับเฉพาะตอนลงออโต้แต่ตอนขึ้นต้องกดค้างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัว CAB4 1.9 LDA นะครับ ตัวนี้ราคา 779,000 บาทนะครับสีขาว รุ่นนี้ผลิตมา3สีนะครับก็คือมีสีขาวสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำนะครับ3สี สีบรอนซ์เงินกับสีดำจะเพิ่มอีก 7,000 นะครับจากราคาสีขาว มาดูด้านหน้ากันก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มีไฟ daylight มาให้นะครับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับอันนี้เป็นไฟเลี้ยว กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีโลโก้ของ CAB4 ติดอยู่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นโครเมียมชุบโครเมียมนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่กระจก นะครับกระจกมองข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับ ส่วนล้อแม็กที่ให้มาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นขอบ 16 นะครับ ขอบ 16 ยางของ Bridgestone นะครับ มือเปิดประตูรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีขาว นะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านท้ายกันบ้าง ครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับ LED ก็คือเป็น ช่องบนจะเป็นไฟเลี้ยวครับ ช่องล่างเป็นไฟถอย ตรงนี้เป็นไฟทับทิม ตัว LDA เนี่ยจะมีกล้องมาให้ครับ กล้องมองถอยจอดมาให้นะครับ ฝาเปิดประตูก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ ส่วนโลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ชุบโครเมียม ครับ รุ่น LDA มี กันชนท้ายมาให้ด้วย นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับ เป็น LED อยู่บนหัวเก๋งนะครับ ครับ กุญแจที่เปิดรถเข้ามานี่นะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ให้มา2ดอกนะครับ อันนี้ ส่วนเบาะผ้า จะเป็นเบาะผ้าสีดำครับ แต่มีลวดลายก็คือเป็นผ้าพรีเมียมกว่านะครับ ส่วนคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นตกแต่ง ด้วยขอบสีเงินนะครับ บริเวณขอบช่องแอร์เนี่ยนะครับ ขอบสีเงินนะครับ ตกแต่ง ส่วนหน้าจอจะเป็น7นิ้ว หน้าจอ DVD 7 นิ้ว เป็นจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มแอร์ ปุ่มแอร์ก็จะ มีตกแต่งด้วยนะ เป็นดำเงานะครับ ตรงนี้มีปุ่มไล่ฝ้าหลังนะครับ ช่องเสียบ USB AUX นะครับ มีมาให้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น ปรับได้4ทิศทางเหมือนกัน มี มัลติฟังก์ชันก็คือปุ่มควบคุมของเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อยู่ที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงสะท้อนด้วยนะครับ ตรงนี้ ที่เก็บของจะเป็นแบบมีฝาปิด ตรงคอนโซลกลางนะครับ ส่วน ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยจะมีแบบหน่วงเวลาแล้วก็ตั้งเวลาช้าเร็วได้นะครับ ส่วน ก้านบังคับไฟเลี้ยวจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่ม ปรับไฟสูงต่ำได้ด้วยนะครับ รุ่น LDA นะครับ ช่องใส่น้ำมีเหมือนกันนะครับ ตรงใต้ช่องแอร์ครับสองฝั่ง ตรงกลางด้วย ตรงกลางแล้วก็ ตรงแผงประตูนะแผงข้างประตู ส่วนลำโพงตัวนี้ให้มา6ตัวนะครับลำโพง6ตัว ประตู4ครับ แล้วก็ตรงคอนโซลอีก2นะครับ เป็น6ด้านหลัง มีช่องเก็บของตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จ ไฟโทรศัพท์นะครับ USB ให้ 1 จุดนะครับ เบาะก็ปรับพับได้นะครับ 40-60 แยกกัน ครับมีที่พักแขนด้วยอย่างตรงนี้ ที่พักแขนมีที่ วางแก้ว 2 จุด นะครับมาให้ตรงนี้ แล้วก็ ที่เพิ่มขึ้นมาจะมีตัวนี้ครับช่องเก็บใส่ซองเอกสาร ด้านเบาะนั่งข้างหน้านะครับสองฝั่งแล้วก็มี จุดแขวน ห้อยของนั่นแหละครับตรงนี้ มาให้ ส่วนแผงข้างประตูนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าโยกหามุมนะครับ แล้วก็ ปุ่ม เลื่อนกระจกของฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นออโต้ขึ้นออโต้ลงออโต้นะครับแล้วก็มีระบบป้องกันการหนีบด้วยนะครับ ส่วน ที่เปิดประตูด้านในก็จะเป็นสีเงินนี่นะครับ โอเค ครับ ก็ทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็จะมีราคาต่างกันอยู่ที่ 93,000 บาทนะครับก็จะออปชันก็จะต่างกันออกไปนะครับในส่วนของแคมเปญนะครับของรถ Pickup D-Max นะครับก็จะมีแคมเปญครอบครัว ISUZU ได้ส่วนลด 5,000 นะครับแคมเปญพนักงานผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับได้ส่วนลดเพิ่ม 30,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดสำหรับพนักงาน ที่เป็นพนักงานประจำนะครับมีรายได้ประจำ 1.85% นะครับ ก็ท่านใดที่อยากจะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับที่เพจ อีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์นะครับหรือเข้ามาสอบถามที่โชว์รูมของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ